เพื่อน ตอนนี้คุณแม่ลากรถใส่มาพังแล้วนะครับ <laughs> สงสัยหิวหญ้าจัดแล้วเอาไปจอดไว้ข้างคุณแม่ไง ไม่รู้เอามาได้ยังไงคุณแม่ ดูเอามาเล่นแล้วก็ไม่ยอมกินนี่ คุณแม่กินให้หมดเลย กินหญ้าให้หมดก่อน คุณแม่กินหญ้าให้หมดก่อนครับ กินเลยคุณแม่ แม่กินหญ้าก่อน อย่าเล่น อย่าเล่น เขาเอาได้ไง จริงต้องจอดตรงนี้เลยนะ จอดไกลมากเลยนะ ไม่รู้เขาเอาได้ไง นี่เขาจะโน้มตัวไปแบบนี้ นี่เขาจะโน้มตัวไปแบบนี้ แม่จะเอาอะไร แม่จะเอาอะไร แม่จะเอาอะไรครับ นู่นดู ดู ดู แม่จะเอาอะไร กินหญ้าก่อน หญ้าเกี่ยวให้มาให้ดีๆนะ กินเลยแม่ เลือกกิน ช่วงนี้ค่อนข้างเลือกกินนิดนึงครับ เมื่อเช้าได้กินอ้อย ได้กินอะไรล่ะ กิ่งไม้ที่เขาชอบแหละ พอเอาหญ้าให้กินจริงๆไม่ค่อยอยากกิน เอาแต่ใจ เห็นไหมครับ นั่น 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 คุณแม่จะเอาอะไร แม่จะเอาอะไรคะ คุณแม่จะเอาอะไร จะกินกล้วยเหรอ หันหน้าหันหลังละ จะกินน้ำหรือเปล่า หิวน้ำ หิวน้ำใช่ไหม เดี๋ยวต้อมเอาน้ำให้กินแป๊บนึง แป๊บนึง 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 เดี๋ยวต้อมเอาน้ำให้กินแป๊บนึงนะแม่นะ คือกินไปเมื่อกี้ น้ำคือกิน น้ำคือกินแล้ว น้ำคือกินแล้วนะเมื่อกี้นี่ ก่อนหน้าน้ำ ก่อนหน้าน้ำกินแล้วนะแม่ แม่ อ่ะ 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 อยากกินอีก โอ้ หิวน้ำอีก ช่วงหลังมาแม่โพธิ์เงินกินน้ำบ่อยมากเลยครับ <laughs> เฮ้ย วันนี้ควาญไม่อยู่นะครับ วันนี้ควาญไปทำธุระ ต้อมก็เลยได้ดูแลคุณแม่เอง ทำไมคุณแม่ไม่กินหญ้า อ่ะ เล่นหญ้าเยอะเลยคุณแม่นี่ คุณแม่กินหญ้าเล็มหญ้าให้หมดนะ หิวน้ำอีก อ่ะ คุณแม่หิวน้ำ มากินซะ เมื่อกี้ก่อนหน้าประมาณสัก 30 นาทีกินไปแล้วนะครับ รอบนึงเยอะเลย อันนี้กินอีก กินน้ำบ่อยช่วงนี้ แม่กินอีกไหม แม่กินอีกไหม อ่ะ แม่กินอีกไหมครับ อ่ะ กิน กินดีๆ กินน้ำบ่อยอย่างเลยคุณแม่ ถามว่ากินน้ำบ่อยดีไหมครับ ดีนะครับ ช้างจะได้ขับถ่ายสะดวก ช้างเชือกไหนที่กินน้ำเยอะๆ ถือว่าดี กินน้ำบ่อยๆ อ่ะแม่อ่ะ อิ่มยังคะ อิ่มหรือยัง อ่ะ พังหญ้าหมดเลยคุณแม่ ทำยังไงทีนี้เนี่ย คุณแม่ต้องกินให้หมดนะ อิ่มหรือยังคะ คุณแม่อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง อ่ะ อีกรอบหนึ่ง อ่ะ อีกตักหนึ่ง อ่ะ อีกนิดนึง อ่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อ่ะ จริงๆ รถใส่ที่ว่าใส่หญ้านี่จอดไว้ไกลมากเลยนะ ไม่รู้แม่เอาได้ยังไง โน้มตัวถึงได้ยังไงก็ไม่รู้ เก่งกาจมากเลยคุณแม่นี่ อ่ะ อิ่มแล้ว ถ้าอิ่มแล้วจะเป็นลักษณะแบบหันตัวหนีนะครับ แม่เอาอะไร แม่กินอะไรอีกครับ หืม พอก่อนเนี่ย หญ้าเยอะแยะเลยนี่ เขาอุตส่าห์เกี่ยวมาให้นี่ แม่กินเลย พอก่อน อันนี้รอยน้ำมันไหลนะครับ รอยข้าวโพดสมบูรณ์จนน้ำมันไหลออกมาเลย เอาอะไร อยากกินอ้อย อยากกินอ้อย ดู ดู อยากกินอ้อย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อยากกินอ้อย แม่กินของหวานมากไม่ได้นะครับ กินของหวานมากไม่ได้ช่วงนี้น่ะ แม่เอาอะไร เดี๋ยวลูกจะโตมากแล้วลูกจะออกมาลำบากนิดนึง กินหญ้านี่แม่มีประโยชน์นี่ หญ้านี่มีประโยชน์นี่ แม่เอาอะไร อยากกินอ้อย สวัสดีสวยๆ ก่อน ถ้าเกิดอยากกินอ้อย สวัสดีสวยๆ ก่อน สวัสดีค่ะสวยๆ ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ อยากกิน แม่พวงเงินขอกินอ้อยหน่อย ขอหน่อย ขอสวยๆ <laughs> โอ้ย เทวดาไงฉัน เอานี่อ้อย เอา อยากกินของหวาน แม่ อ่ะ อ่ะ นั่น นะครับ เห็น อยากกินอ้อยจริงๆ ด้วย หักดีๆ ก่อนแม่ หักดีๆ ก่อน ของโปรดเขาแหละ โอ้ย คุณแม่ จะทำไงทีนี้หญ้าทีนี้น่ะ คุณแม่ต้องกินให้หมดนะ คุณแม่ต้องกินให้หมดนะ <laughs> ต้องเก็บ เดี๋ยวเราจะเก็บหญ้าขึ้นนะครับ เดี๋ยวคุณแม่จะเหยียบเล่น เดี๋ยวจะไม่มีหญ้ากินอีก แสดงว่าลอยกินไปเยอะมากเลยนะ จริงๆ เขาเอาไปให้เยอะมากเลยนะนี่ เขาว่าจะให้รอช่วงบ่ายจะเป็นอีกล็อตหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าเขาเพิ่งกินไปล็อตหนึ่งแล้ว แล้วปรากฏว่าควาญไม่อยู่ ต้อมก็เลยเอารถใส่ที่มีหญ้าอยู่น่ะ รถเข็นนะครับ ใส่ไว้แถวใต้ต้นไม้เลย ไม่รู้คุณแม่เอาได้ยังไง ต้อมก็ว่าเอาไว้ไกลอยู่นะ สงสัยงวงเขาเอาถึง แล้วเขาก็ลากมา ลากมา <laughs> ลากมา แล้วก็วางกองไว้ตรงหน้าอย่างที่เราเห็นช่วงต้นคลิปนั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวต้อมขออนุญาตเก็บหญ้าก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ